ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ บัดนี้ก็มาต่อกันอยู่ที่ วัดพระลึกลับกันนะครับเนาะ พระลึกวัดพระลึกลับซึ่งเพิ่น ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับจน ได้มีผู้นำชุด ของแม่ตะเคียนมาถวายนะครับ ซึ่ง เมื่อนี้แอดก็ได้มีโอกาสมาติดตามนะครับ กับ ปู่ลึกลับกันนะครับเนาะ เอาบัดนี้ก็ ขอ เชิญพี่เชิญน้อง ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปกราบนมัสการพระ ปู่ลึกลับนะครับ เอาสำหรับ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศเย็นๆพอดีครับฝนก็ตกดีแท้ๆนะครับฝนตกไปยากไปมาลำบากครับ ซึ่งแอดเองช่วงนี้ก็เปียกเลยครับ เปียกปอนแล้วนะครับ เอาก็เข้าไป เบิ่งไปชมทางด้านในไปกราบนมัสการปู่ลึกลับกันนะครับ แล้วก็ไปสอบถาม เพิ่นว่าเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างแท้บ่นะครับซึ่งเพิ่นได้จาก อันใด นะครับเพิ่นเป็นเลขนิมิตหรือว่าเลขมาจากทางใดก็ไป สอบถามกับปู่ลึกลับเพิ่นเบิ่งนะครับเนาะเอา ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ กดบ่เป็นหรือว่า กด Subscribe กดกระดิ่ง บ่เป็นก็ให้ลูกให้หลานนะครับเด้อว่านลูกว่านหลานให้เฮ็ดให้นะครับ ให้ลูกให้หลาน กดให้นะครับเอาบัดนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากะ มาเข้าไป กราบนมัสการ ปู่ลึกลับกันนะครับ ก็ไปด้วยความเร็วในจักหน่อยนะครับเด้อเพิ่นถ่ายอยู่ทางด้านในนะครับ
โปรโปรโมทกำแพงให้เพื่อนนะ
อืม
อ่าข้างนู้นเลย เอาไปมีก่อนเด้อ
นี่ก็ซึ่งเป็นผู้โชคดีนะครับเนาะได้ ซื้อชุดมาถวายแม่ตะเคียน มานี่นะครับเนาะ มานะครับเนาะ วันนี้ ก็คือว่า คือใจนะครับขนาดพอที่เขาไปอย่างตก อาจารย์เป็นว่าผมก็ได้ว่าคือใจว่าแห้ง
ครับ ก็ นี่ก็คือแนวทางนะครับเด้อแนวทางของ พระลึกลับหรือปู่ลึกลับ นะครับ งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนหกสี่นะครับ แปดห้าศูนย์นะครับ แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ห้าห้า นะครับเด้อห้าห้านี่เป็นเบอร์เสื้อของแม่ตะเคียนนะครับ ซึ่งก็มีผู้ เพิ่นโชคดี ในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ โชคดีเพิ่นก็เลยได้ ซื้อ ชุดนำชุดมาถวาย ให้กับแม่ตะเคียน ที่ พระลึกลับเพิ่นไปขอมาจากแม่ตะเคียนนะครับ ได้นำชุดมาถวายแม่ตะเคียนนะครับ ซึ่งแม่ตะเคียนนั่นอยู่ทางใดแอดก็ยังบ่รู้นะครับ ซึ่ง เป็นอยู่ในที่ส่วนบุคคล ซึ่งบ่อาจสามารถจะเข้าไปเบิ่งได้นะครับ ก็คงมีตั้งแต่พระลึกลับหรือพระอาจารย์ลึกลับเข้าไปนะครับ ซึ่ง แอดบ่ได้ไปนะครับเนาะก็มีตั้งแต่มา สอบถาม จาก พระลึกลับหรือพระอาจารย์ลึกลับนี่ครับ เพิ่นก็ได้ให้แนวทางมาแปดห้าศูนย์นะครับแปดห้าศูนย์ หรือว่าแปดศูนย์ศูนย์นะครับส่วนเบอร์เสือก็คือห้าห้านะครับ นี่แหละครับที่เพิ่นได้เพิ่น โชคดีมากเพิ่นก็มาเฮ็ดกำแพงวัดเด้อครับเด้อนี่ครับ ซึ่งแอดมาช่วงก่อนๆนั่น ก็อยู่บ่มาไกลปานนี้นะครับเนาะกำแพง มางวดนี้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างไปไกลแล้วครับ ไปถึงขนาดนั้นแล้วครับ ก็เพราะการโชคดีของ การเชียงเสี่ยงโชคนะครับหรือว่า เพิ่นถูกฉลาก กินแบ่งกันนะครับเนาะผู้เล็กผู้น้อยเพิ่นก็เลยนำมาปัจจัยมาถวายนะครับ ก็เลยได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งงวด ที่จะถึงนี่จะเข้าอีกหรือบ่นั่นก็เบิ่งไปเด้อครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้ารักใครชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนหกสี่นี่ไว้นะครับ ว่าจะเข้าอีกหรือไม่ก็รอติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อซึ่งในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เพิ่นก็ถึงได้มาเฮ็ดมาสร้าง จนได้ กำแพงมาหลาย ล็อก แล้วเนาะครับเนาะ หลายๆล็อกหลายแผงแล้วครับ ทางผู้โชคดีก็ได้ นำชุดมาถวายแม่ตะเคียนผ่านทางพระลึกลับนะครับ นี่ครับ กำลังสร้างกำแพงนะครับเด้อหากท่านใด อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างทั้งกำแพงวัดก็เรียนเชิญได้นะครับ ติดต่อไปทางพระอาจารย์ได้หรือว่าโทรหาแอดแอดจะเอาหมายเลขบัญชีของพระอาจารย์ให้นะครับ เพื่อจะได้เห็นได้สร้าง คือ ปู่ลึกลับหรือว่าพระอาจารย์ลึกลับ หรือว่าพระลึกลับองค์เดียวกันได้ครับเด้อ นะครับองค์เดียวกันครับ ก็ห้องกันไปคนละอย่างซื่อๆนะครับ นี่แหละครับเพิ่นให้งวดนี้นะครับเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมมักชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่สิบหก กันยายนหกสี่นี้ไว้นะครับ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน อย่างอื่นแต่อย่างใดนะครับ ถ้ารักถ้าชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเนาะ ถ้าถูกแต่ใดก็มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับพระอาจารย์เพิ่นนะครับ นะครับ บ่หลายหางนะครับเด้อวันนี้ แปดห้าศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์แล้วก็ห้าห้า ห้าห้านี่เป็นเบอร์เสื้อ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็ ชอบนะครับ จังไรก็โปรดพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับ ถ้ารักถ้าชอบก็ค่อยจัดนะครับถ้า ขัดกับพานเนาะครับเนาะถ้ารักถ้าชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ เพื่อว่าจะหมดแผงก่อนเนาะครับเนาะ กัน ตัดสินใจก็อยู่กับพี่กับน้องนะครับกับอยู่กับ เอฟ ซี นะครับ ว่า เป็นตา ตัดสินใจบ่เป็นตาเอาบ่ มักบ่ชอบบ่นะครับเนาะ ซึ่งบ่มีผู้ใดที่จะรู้ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหกกันยายนหกสี่นี่จะออกตัวใดนะครับเนาะ นี่คือการเสี่ยงโชคนะครับ ก็เลยให้เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะให้เป็นแค่แนวทาง บ่ได้สนับสนุนให้ เล่นการพนันได้ครับเด้อ ถ้ารักถ้าชอบก็ค่อยจัดถ้าขัดกับพานนะครับ ซึ่ง บ่มีผู้ใดสามารถรู้ได้ดอกเนาะครับเนาะถ้ารู้ก็ มันก็จัดกันหนักนะครับ การตัดสินใจอยู่กับพี่กับน้องนะครับเด้อ หากชอบก็ให้หยิบจับเบิ้ง หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับเด้อ นี่ครับเป็นบริเวณในวัดเพิ่นนะครับเด้อ บริเวณวัด ของ พระลึกลับนะครับ มีผู้โชคดีนำ ชุดมาถวายแม่ตะเคียนผ่านพระลึกลับนะครับ ซึ่งพระลึกลับก็จะได้เอาไป ถวายแม่ตะเคียนอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ ซึ่งท่านก็ให้แนวทางมา นี่ครับ แนวทางในงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน หกสี่ นะครับ ก็ไปหยิบจับไปเด้อครับ เอฟ ซี ครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ ชมไป พอเป็นแนวทางนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมมาชมในช่องของทองใสพารวยนะครับ จังนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆใน งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน หกสี่ นี้แล้วก็ ตลอดไปนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องนะครับ เฮ็ดบ่เป็นก็บ้านลูกบ้านหลานเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ บ้านลูกบ้านหลานให้ลูกหลานเฮ็ดให้ เด็กสมัยใหม่เก่งครับ เด็กสมัยใหม่เก่งแต่ว่าคนเฒ่าคนแก่แล้วเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นนะครับเนาะ ก็ขอ ว่อน ลูกหลาน ให้เฮ็ดให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเด้อครับเด้อเพื่อได้ให้เขาเยี่ยมยเขาชม เพื่อได้รับคลิป และข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเบิ่งแล้ว ทางช่อง นะครับเพื่อมาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องของทองใสพารวยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอยุติการถ่ายทำไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ไร้ทุกข์ไร้โรคโรคานะครับ มีโชค มากๆ ในงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน หกสี่ นี้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการถ่ายทำไปเพียงแค่นี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม